สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอบคันให้กับ YZF อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินโช้คทองกันนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับ ของแต่งพอมีนะ มีชิวหน้า วิงใต้ไฟ มือคลัตช์มือเบรก ปลอกแฮนด์ ท่อฟู ท้ายสั้น ของที่ควรมีสำหรับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ มีครบนะครับ นี่ พามาชมกันก่อนนะครับ ล้อยางนะฮะ เหลือๆครับ แผงหม้อน้ำนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับ ปกติเดิมโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ มีคลิปยืนยันด้วยนะฮะ โซ่สเตอร์จอมไทยนะครับ ล้อสะอาดสะอาดครับ ยางหลังดอกเหลือๆครับ นี่ ท่อฟูนะครับ ออกสองรูนะ ออกสองรูแท้นะฮะ เครื่องยนต์ปกตินะครับ คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะ มีรับประกันหลังการขาย หนึ่ง เดือนหรือ สามพัน กิโลนะครับ นี่ ทั้งระบบเครื่องยนต์และระบบแบตเตอรี่นะครับ เลขไมล์นะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโล เลขไมล์แท้นะครับ นี่ เสียงเครื่องยนต์เงียบๆครับ เดี๋ยวให้รถวอร์มเครื่องก่อนนะ เรามาดูสต็อปซ้ายขวากันก่อนนะครับ สต็อปคอนะ ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่เคยออฟเชื่อมมานะครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ สังเกตนะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนครับ ฟังเสียงกันเลยนะฮะ นี่ ประมาณนี้ฮะ คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทย มีรับประกันหลังการขายทั้งระบบเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลนะฮะ ซื้อเงินสดสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ซื้อเงินผ่อนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ สำหรับคันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ